โอเคครับนี่ก็ไปเบิกอะไรมาแล้วนะครับ เป็นไดโอดบิดเหมือนกันแต่ว่าที่ร้านอะไรไม่มีนะเป็นแบบนี้ เป็นตัวตั้งนะครับเดี๋ยวต้องมาดัดแปลงขาเอา ตรงบ่าตัวนี้บวกนะครับ ลบฝั่งนี้ เอ ซี เข้านี่ เขียนบวกอยู่นะฮะนี่ลบ ส่วนสัญลักษณ์ เอ ซี นะฮะ ตัวถอดนะ ตั้งมิเตอร์วัดตรง เอ ซี กันนะครับ ตอกไม่ขึ้นนะฮะไม่ขึ้น ตัวนี้ลบ สีแดงเป็นลบสีดำเป็นบวกนะครับ ขึ้นโอห์ม วัด เอ ซี ไปลบนะครับ ขึ้นตีไปห้าสิบโอห์มนะครับสลับด้าน มาบวกนะครับ เอาไฟบวกเข้านะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทั้งสองอันนะครับมีโอห์มนะครับ ห้าสิบโอห์มนะมิเตอร์มันจะเลื่อนๆหน่อย โอเค แล้วก็ฟิวส์ตัวใหม่มาฟิวส์ก็ตีไว้ไม่น่าเกินห้าแอมป์นะครับ โอเคได้ใช่ไหมขอบักกี้กัน บักกี้เข้าวงจรนะใส่ขั้วบวกขั้วลบให้ถูกนะครับ ต้องดัดแปลงขานิดนึง
บ่มาเบิ่งล่ะว่าได้ยามมัน
ตอนนี้งอขาบวกครับก็ลบขึ้นนะครับ เดี๋ยว เอ ซี ก็บักกี้ตรงข้ามนี่เอานะครับ นี่นะ อ๋อนี่บวกนี่ลบนะใส่ให้ถูกบวก บวกอันนี้ลบทางนี้นะครับ เอ ซี ค่อยต่อสายไฟเอานะครับตัวนี้ อ๋อหล่นแล้วฟิวหล่นไปแล้ว เข้าแล้วเนี่ย เอาบักกี้กัน บวกลบก็ บักกี้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวตอนนี้ใช้สายไฟต่อนะ เอ ซี ตรงนี้กับทะลุมา ตรงนี้นะครับ ด้าน เอ ซี โอเคครับนี่ก็ กี่แล้วนะครับ ล้างทินเนอร์ สาม เอ นะครับ เอ ซี เอ ซี บวกลบนะครับ แล้ว ล้างทินเนอร์ สาม เอ นะครับใส่ขวดเล็ก นะฮะฟิวฟิวหล่น นะครับตอนนี้ก็ ต่อนะครับต่อใส่ฟิวแล้วแล้วก็ต่อโหลดนะครับใช้หัวแรงนะกดสวิตช์นะครับให้เป็น ตัววัตต์เยอะนะครับ ไม่มีหลอดไฟก็ใช้หัวแรงได้กด สวิตช์ถ้าไม่กดมันจะเป็นสามสิบวัตต์ต้องการวัตต์เยอะ แล้วก็ต่อนี่ สายไฟนะครับ เส้นหนึ่งเข้าตรงสีดำ ไฟ เอ ซี ตรงนี้ผ่านโหลดนะครับหลอดไอ้ผ่าน ฮีเตอร์ เป็นโหลดนะครับจะ เสียบปลั๊กกัน
เอา งะไปซะละ
โอเคเปิดสวิตช์นะครับ ดูก่อนไฟจ่ายหรือยังเนี่ย ผ่านฮีเตอร์ อืมอุ้ย อ๋อติดแล้วอ๋อหน่วงจะมีหน่วงนะเลนหน่วงไฟเขียวติด น่าจะจ่ายแล้ว ตัดไปแล้ว สามร้อยโวลต์จ่าย ตอนนี้ขารวมหน่อยนึง ดี ซี ดี ซี จ่ายแล้วนะ เอ ซี เข้าจุดนี้นะครับ อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ spark นะ โอเคน่าจะจ่ายแล้วล่ะ ลองแล้วนะครับเมื่อกี้เสียบปลั๊กหน่อยหนึ่งรีเลย์จะ on นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ก็ต้องเตรียมประกอบเข้า ครับแต่ที่ขาดไม่ได้ตอนนี้ก็คือนี่ ตัวซิลิโคนนะครับต้องใส่ซิลิโคนก่อนนะครับ เพราะว่าจะช่วยระบายความร้อนนะครับ ก็ใส่ซิลิโคนให้ทุกทุกตัวนะครับเฟสที่นี่ ตัวนี้ก็ใส่นะครับ แล้วก็ขันยึดอีกทีนะครับ ขอประกอบแป๊บนึงแล้วค่อยใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับนี่ก็ขันให้แน่นนะครับ โอเคประกอบไปทีนะครับ โอเคครับนี่ก็ประกอบไปแล้วนะครับ เราขันยึดนี่อีกทีนึง แล้วค่อยประกอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวน้องเคยประกอบ ให้น้องเคยประกอบนะครับ คนลือประกอบนะ <laughs> คน อยู่ท่าใดนะ ถึกบนเนี่ยไอ้แผ่นนี่อยู่ท่านี้มั้
อืม อะไร
สายเสียบซ็อกเก็ตกันนะครับมอเตอร์ บ่เสียบเส้นยาวบ่ฮอนสวิตช์กัน
ใช่
นั่นไหมตัวบนนี่ไหม สายสั้นจะเสียบยากหน่อยนะครับ เสียบเส้นยาวกันนะเออ ในอยู่ท่านั้นมา
น่าสิท่านี่ล่ะ
อ๋อมันหลุดออกมาตัวน่ะ
บ่ท่านี่ แม่นบ่วะ
เออมันหลุดออกมาด้วยนั่น ปกติมันจะเป็นซ็อกเก็ตมันกดตรงนี้ไง หลุดมาทั้งยวงตัวเนี่ย
อืมเป็นแบบ
เว็บใดจำได้บ่ล่ะ
จำบ่ได้
อ๋อเป็นฮอนสวิตช์ด้วยตัวเนี้ย
ความหัวหรือความ
อืมข้อมหัวบ่
น่าสิอยู่สินะบ่น่าสิแบบนี้
ทอดตัวนี้เสียบกันเป็นยังกดตัวนั้นออกกัน มันกดแยกออกกันเออ
น่าสิแบบนี้
มันกดออกได้นะกด เออ กดออกก่อนมันแยกชิ้นนะตามหลัก
แม่นละอยู่แบบนี้
มันไม่ได้กดแต่มันหยุดมาทั้งยวงเลยนะ นั่นมีล็อกมันอยู่นะเออ มันเกินบ่เกินล็อกมันหรอก เออลงล็อกใช่ไหมโอเค เสียบนะครับกลับหัวนะ ตัวนี้เป็นฮอนสวิตช์นะ ไฟเลี้ยงห้าโวลต์นะจุดนี้แล้วก็มอเตอร์นะครับ มันจะสั้นพอดีพอดีนะครับ ระวังจะกระแทกตัวนี้นะ เซ็นเซอร์แม่เหล็กฮอนสวิตช์ ปลั๊กข้างเสียบสวิตช์ตัวนี้นะ หกเหลี่ยมป่ะ
อืม
ก็จะได้หกเหลี่ยมนะครับ ประมาณสี่มิลนะ เหลี่ยมยึดสามตัวนะ
สามหรือสี่อ่ะสี่สี่
อืมสามสี่ตัว อืมต้องมีหกเหลี่ยมนะครับ ไม่มีขันออกไม่ได้นะ ตัวบน
อืม
ตัวล่างนะต้องเอียงขึ้นเนาะ นี่จะขันได้เนาะ เห็นปะ
อืม
โอเคขันเสร็จมือหมุนดูนะครับ ลื่นนะ แล้วก็เสียบซ็อกเก็ต ตัวล่างตัวบนนะ มีสองอันเนี่ย
อืมใช่
ตัวล่างวะ มีจะขาว่าฟัง อ๋อสี่ขา สี่ขาตัวบนครับ
แล้ว
อ๋อแล้วก็ตัวล่าง สองชุด มาตรงมาเข้าเนี่ย โอเคใส่ปลั๊กแล้ว ตัวนี้ตัวนี้มีล็อกป่ะหกเหลี่ยมกันป่ะ
โอเค
อ่าตัวนี้ก็ขาล็อก
อืม
ตัวนี้เป็นตัวถ่วงนะ
ข้างนี้สิ
ใส่ตรงบ้าเนี่ย
คือมีหอย
<laughs> นี่เดบ้านิดนึงนะริมอ่ะใส่ตรงริมนะครับ ที่มีบาร์ล็อกอยู่นะ ต้องหมุนให้ตรงบาร์นะครับ บ่ตรงบ่เข้าอยู่แล้วแหละ
ครับ
อ๋อมีสองตัว
ตัวมันจะเป็นไอ้ ลูกทวงเขา
อืม อีกอีกพอฟังยังไม่สุดเลย อ่านะเสมอพอดีนะครับโอเคแล้วก็ยึดด้วยหกเหลี่ยม
จะไปรวมชิทึก
เป็นวัดรอบด้วยนะครับ เป็นถ่วงมอเตอร์ด้วยแล้วก็วัดรอบ เซ็นเซอร์ว่าจับว่ามอเตอร์หมุนไม่หมุนด้วยนะครับ มีแม่เหล็กนะครับที่ฝา หกเหลี่ยมล็อกก็ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กนะประมาณสองมิลหรือมิล น่าจะสองมิลได้ ต่อไปเสียบปลั๊กครับ <laughs> รอดไม่รอด <laughs> เปิดสวิตช์ครับ
ซื้อข้างล่าง
เดี๋ยวต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว ปั๊บ ไฟติดครับ ที่มีจึ๊กๆหน่อยนึงนะครับ ต้องผ้ารองมาเนี่ยเหยียบเข็มอ่ะ อ๋อมีแต่คนเย็บ เย็บผ้าไม่เป็นนะครับช่างแมวก็ <laughs> ลองเหยียบดูก่อน อ่านี่นะครับลองเหยียบนะครับ
ห้าแสน
อ่าเดี๋ยวต้องหาผ้าใส่เดี๋ยวเข็มหักอีก อ่าลองเหยียบ ฟังเหยียบเลย อ่า โอเคอ่าได้ละได้ละรอดรอดรอด เข็มยังวิ่งอยู่ ตัวนั้นขึ้นไฟวะขึ้นตัวเลขวะเนี่ยตัวนี้ขึ้น power เฉยๆนะครับ อ๋อไม่ขึ้นตัวเลขขึ้น power เปิดไม่เปิดปิดเฉยๆ โอเคอ่ะรอดรอดรอด รอดอยู่ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ